สวัสดีจ้ะพี่น้องมื้อนี้น้องเนเน่ก็บ่ได้ไปโรงเรียนอีกแล้วเนาะค่ะ ยังมีน้ำมูกไหลซึมมานิดๆอยู่ค่ะ แต่ว่าคุณครูบอกว่าให้หายดีก่อนจั่งไปบ่แน่มื้ออื่นอาจจะได้ไปก็ได้เบิ่งมื้อนี้ก่อน ออกมานิดเดียวค่ะนิดๆแล้วบัดนี้ เดี๋ยวประมาณเก้าโมงเช้าจะพาน้องโนวาไปหาหมอพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี่ปวดปากเจ็บปากนางว่านางเจ็บปาก กินนมก็บ่ได้ไห้เบิดคืนหลับหลับตื่นตื่นมาไห้โอ้แม่บ่ได้นอนเบิดคืนพี่น้อง นางบอกว่านางเจ็บปากปากก็สั่นพออ้าปากให้เบิ่งก็คือบ่มีหยังแต่ว่าคือทรงมีแผลนิดๆร้อนในหรือเปล่าบ่รู้นะพอเช้ามากะร่าเริงดีปกติกินนมได้สบายพี่น้องค่ะ <laughs> นอนกินนมได้สบาย นอนกินนมได้สบาย แต่ว่าเมื่อคืนนี่โอ้แม่บ่ได้หลับเบิดคืนนางเป็นคนที่แบบหลับก็หลับยาวบ่ตื่นมาไห้ยิกยิกยักยักหลับยาวฮอดเช้าจ้ะแต่ว่าเมื่อคืนนี่แม่บ่ได้นอนเบิดคืนเลย กินนมก็กินบ่ได้เอาเข้าดูดสองสามจึกก็เอาออก เปิดไฟส่องเบิ่งก็บ่เห็นมีหยังแต่ว่าคือทรงมีอั่นหรือสิเป็นร้อนในก็บ่รู้ทรงเห็นแผลนิดๆแต่ว่าก็จะไปหาหมอก่อนประมาณเก้าโมงนี่แหละค่ะ ปลอดภัยไว้ก่อนเนาะพี่น้องก็สิเป็นหลายกว่านี้ <laughs> ป้อนข้าวป้อนน้ำเรียบร้อยแล้วข้าวนางก็กินได้ปกติเด้ค่ะ พี่น้องพอเช้ามาร่าเริงเล่นหัวกับเอื้อยคิกซิกคิกซิกอยู่แต่ว่าเมื่อคืนนี่บ่ไหวอีหลีเมื่อคืนนี่ ต้องพาไปก่อนล่ะพุ่นพุ่นเอื้อยเพิ่นก็นั่งเบิ่งอยู่พุ่นบ่สนหยังอันนั้น พาสาวน้อยไปหาหมอกลับมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าพุ่นเอื้อยเอาน้องนอนไห้อยู่พุ่นอือชะอื้อเร็ว พี่เน่เอาน้องนอนไห้อยู่พุ่นค่ะพี่น้อง คุณหมอบอกว่าไม่ได้เป็นมือเท้าปาก มีแผล มีแผลหน่อยนึงอยู่ในปากแล้วค่ะ เกิดจากรอยฟันกระทบว่าซั่นเพิ่นว่า หมอว่า มันเป็นรอยฟันกระทบ มันบ่แม่นมันบ่แม่นผื่นบ่แม่นตุ่มบ่แม่นอันแผลร้อนในมันเกิดจากแผลรอยฟันกระทบว่าซั่นก็เลยเล่าว่าเมื่อวานน่ะ น้องตกโซฟา อาจจะฟันกระทบเหงือกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ประมาณเนี้ย เป็นอยู่หม้องแผลหม้องแผลในโพรงปากนี่ล่ะค่ะ เพราะว่านางเพิ่งเจ็บเมื่อคืนนี่เด้หมอหมอก็เลยว่าเอออาจจะใช่ แต่ว่าเมื่อวานนี่เบิ่งอยู่เด้จ้ะตอนตอนตอนนางตกโซฟาน่ะก็บ่มีเลือดบ่มีหยังเนาะ <laughs> ก็นึกว่ามันบ่มีแผล <laughs> กลับมาแล้วจ้ะเอาสาวน้อยนอนก่อนนะคะ หลับแล้วจ้ะพี่น้องสาวน้อยหลับแล้วค่ะ ได้เวลาแม่ไปหากินข้าวกันนะคะบาดนี้ <laughs> ต้องรีบกินค่ะ <laughs> ลูกหลับแล้วค่ะพี่น้อง สาวน้อยหลับแล้ว แม่ก็ไปหาข้าวกินก่อนจ้ะโอ้ตอนนี้ก็สิบเอ็ดโมงแล้วเนาะข้าวเช้าแม่บ่ทันได้กินอยู่ <laughs> หาข้าวกินก่อนนะจ๊ะ อืม เบิ่งดูในตู้เย็นมีอะไร กินง่ายๆนี่เนาะค่ะบ่มีเวลาเฮ็ดแล้ว เอาข้าวเวฟไปทำกินดีกว่า ข้าวผัดปู ข้าวผัดพริก อันนี้แกงเขียวหวานไก่ อันนี้ก็เขียวหวาน อันนี้อย่างนี่ ข้าวผัดกุ้ง กินอะไรดี ปลาราดพริกดีกว่า กินง่ายๆดีกว่าเนาะพี่น้องเอ้ย เบิ่งไอติมซื้อมาไว้ให้ลูกสาว มีน้ำอันนี้พร้อมเด้อค่ะพี่น้อง นี่ <laughs> มะพร้าวน้ำหอมค่ะพี่น้องเอ้ย น้ำมะพร้าวถุงนี้น้อยนึง สมัยก่อนนะคะอยู่บ้านนอกเนาะ อยู่หนองคาย สมัยแต่เป็นเด็กน้อยนะคะ อยู่หนองคายเนาะ โอ้ย มักซื้อกินว่าซั่นแซ่บก็แซ่บพี่น้อง หอมก็หอมค่ะ มะพร้าวน้ำหอมเพิ่นว่า <laughs> อ้าวอึบเราจะเอาข้าวเวฟไปกินอันนี้ ข้าวปลาราดพริกสดนี่ล่ะค่ะ กินง่ายๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ อืม